เสน่ห์จันทร์ต้นนี้ชื่อว่าอะไรคะ
เสน่ห์จันทร์สำริดค่ะ
เสน่ห์จันทร์สำริดนะคะ นี่ ใบอย่างนี้แล้วลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้ขายเท่าไหร่คะพี่
เก้าร้อยเก้าสิบค่ะ ส่งฟรีค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบส่งฟรีเนาะ
ค่ะ มีสองต้นนะคะ
อืม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องมือใหม่ลุยสวนนะคะ วันนี้เราก็มาที่ เอ่อสวนมีสุขนะคะ อยู่ที่ บ้านจันดุมอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ นี่บรรยากาศนะคะ หน้าสวน เผื่อใครจะมานะคะ ก็มาได้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในสวนนะคะ ไปทักทายพี่เขาก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี มือใหม่ลุยสวนทุกท่านนะคะ
จ้าอันนี้ก็มาที่ร้าน โอ้ที่สวน
สวน สวนมีสุขค่ะ
สวนมีสุขเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวขอที่อยู่
ค่ะ อยู่บ้านมะขามเจริญตำบลจันดุม อำเภอพลับพลาชัย บุรีรัมย์ค่ะ
อืมจ้ะเผื่อมีใครอยากมาที่สวนเนาะพี่เนาะ
ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะมาดู อัปเดตต้นไม้เนาะพี่เนาะ
ได้ค่ะ
ไม่ได้มา เป็นเดือนแล้วหรือเปล่าอ๋อสองอาทิตย์
สองอาทิตย์ค่ะ สองอาทิตย์
<laughs> สองอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็มา
มี
เอ่อ
มีต้นไม้ใหม่เข้ามาหลายต้นอยู่ค่ะ
อ๋อจ้ะ เดี๋ยวปะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวมาดู
ขออันนี้ใหม่ก่อน
เอาเป็นเสน่ห์จันทร์ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอดูเสน่ห์จันทร์ก่อนเนาะ นี่เลย
ก็จะเป็นอันนี้เลย
นี่ใช่ไหมคะ
อันนี้เสน่ห์จันทร์สำริดค่ะ
อ๋อ เสน่ห์จันทร์สำริดนะคะ นี่ สีเขาสวยมากเลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ เหมือนสำริดค่ะ
อืม ไม่กี่กระถางจ้ะ
สองกระถางค่ะ
สองกระถางราคาเท่าไหร่คะ
เก้าร้อยเก้าสิบค่ะส่งฟรีค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบบาท อ๋อ นี่มีสอง
มีสองกระถางค่ะ
สอง ต้นนะคะ นี่เลย อันนี้กระถางที่หนึ่งแล้วพี่เนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกระถางที่สอง
อันนี้กระถางที่สอง ค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบบาท
ส่งฟรี
เออเดี๋ยวส่งมีค่าส่งมีอะไรไหมคะยังไง
อันนี้ส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีนะคะ รอบนี้เนาะคลิปนี้นะคะ
ค่ะ
อ๋อ
บางอันอาจจะมีค่าส่งค่ะ
ไป อ๋อ ถ้ามีอันไหนค่าส่งก็เราก็จะบอกเนาะอ๋อจ้ะ
เดี๋ยวบอกค่ะนะคะ
ไปต่อเลยนะคะ
อันนี้ประกายดาวค่ะ
อืม เสน่ห์จันทร์ประกายดาวเนาะ
จะกลาย
อ๋อ นี่ เขาจะกลายใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่เลย อันนี้มีเท่าไหร่คะตัวนี้
อันนี้สามร้อยหกสิบบาท
สามร้อยหกสิบบาทนะคะ เสน่ห์จันทร์ประกายดาว
ส่งฟรีค่ะ
มีกี่กระถางจ๊ะ
ลายนี้มีกระถางเดียวค่ะ
อ๋อ ลายนี้มีอยู่กระถางเดียว
ใช่ค่ะ
นี่เลยนะคะ
แล้วก็อันอันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย
เขาจะกลายอย่างนี้ อ๋อ นี่จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อันนี้ก็ลาย มีมีกลายตรงนี้
นี่คนละราคาเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้
อันนี้ใหญ่กว่า สามร้อยเก้าสิบ
อ๋อ นี่สามร้อยเก้าสิบก็มีอยู่หนึ่งกระถางนะคะ
ค่ะ นี่ใบเขาจะ
อืม แล้วเขาจะฮาบฮาบอย่างนี้เนาะพี่เนาะ
กลายตรงนี้ค่ะ
นี่เลยนะคะ
ใบเริ่มกลายแล้วค่ะ
อืม มีสามร้อยกับสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ
สามร้อยหกสิบ อันนี้สามร้อยเก้าสิบค่ะ
อ๋อ สามร้อยหกสิบกับสามร้อยเก้าสิบนะคะนี่เลย
ใช่ อันนี้ก็จะกลาย อันนี้เป็นไม้ยกยอด อันนี้กลายมาเลย
อ๋อ โอ้อันนี้ใหญ่กว่าเดิมอีก
ใช่ค่ะ
ใหญ่มาก ดูดูใบเขานะคะ ทุกคน
ใบก็จะกลายแล้ว
อ๋อ อันนี้คือเขากลายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยดูนะคะลักษณะ
กลายครึ่งหนึ่ง
อ๋อ ต้นใหญ่มากกระถางกี่นิ้วคะเนี่ย
อันนี้กระถางสิบนิ้วค่ะ
สิบนิ้วนะคะทุกคน นี่เลยเท่าไหร่คะนี้
อันนี้พันเก้าร้อยค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยบาทมีกี่กระถางจ๊ะ
กระถางเดียวค่ะ
กระถางเดียวนะคะ นี่เลยถ้าใครสนใจเนาะรีบเลยนะคะ
อันนี้ก็อีกอีกแบบหนึ่ง
อืมอันนี้เป็นก็เหมือนกันเนาะ
อันนี้จะออกสีชมพูค่ะ
อ๋อเขาจะออกชมพูนะคะนี่นะนี่
ค่ะ อันนี้พันหกร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
อืมนี่นะคะไปทางกระถางอย่างนี้เลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
อืม
ทางกระถางเลย
มีอย่างละหนึ่งกระถางนะคะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปจ้า
อันนี้ก็จะเป็นจันหอมค่ะ
อ๋อจันหอมนะคะอันนี้จะบอกว่าเขาหอมจริงเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
เคยเออพิสูจน์มาแล้วว่าเขาหอม
จันหอม
<laughs> ขึ้นชื่อถึงว่าถึงชื่อว่าจันหอมเนาะพี่เนาะนี่เลย
ต้องดม ใช่ค่ะ
ลักษณะใบเขาจะอย่างนี้เนาะ ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้สองร้อยเก้าสิบค่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะนี่จันหอม
มีสองกระถางค่ะ
มีสองกระถางราคาเดียวกันเลยไหมคะ
ค่ะเดียวกันค่ะ
ราคาเดียวกันเลยนะคะจันหอม มีอยู่สองกระถาง
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้จันนาค
อ๋อนี่จันนาค
เริ่มจะใหญ่ไซส์จะใหญ่
ไซส์ใหญ่เนาะพี่เนาะโหแตกลูกมาเยอะมากเลยนะคะนี่
ค่ะสวยมากเลย ยังไม่มีลูกแต่ว่าต้นใหญ่
อ๋อคือเขา
ต้นสูง
มีหลายกิ่งหลายก้านเลย เท่าไหร่ครับจันนาค
อันนี้อันนี้สี่ร้อยยี่สิบค่ะส่งฟรี
สี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะนี่ฟอร์มนี้เลย
ส่งฟรีค่ะ
สวยมากนะคะ จันนาคนะคะมีกระถางเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จันนาค
มี มีหลายกระถางอยู่ค่ะ
อ๋อมีหลายกระถางเนาะ
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะเพราะว่าไม่ได้เอามารวมตรงนี้หมด
อ๋อถ้าใครสนใจก็ขอดู
ได้ค่ะ
รูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะแอดไลน์
ค่ะ
สวนมีสุขได้เลย
เดี๋ยวทิ้งลายไว้ให้ค่ะ
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นจันดำค่ะ
ต่อไป จันดำนะคะนี่เลย ฟอร์มอย่างนี้เลยนะคะใหญ่ๆอย่างนี้
ขอลูก
สวยนะคะทุกคน โอ้โหเขาออกลูกเยอะใช่ไหมคะนี่
ฟอร์มกอนะคะ มีหลายต้นค่ะไปแยกได้
ดูได้ อืม ไปแยก น้องได้เลยนะคะเท่าไหร่คะนี่จัน
ค่ะ อันนี้สามร้อยยี่สิบค่ะ
สามร้อยยี่สิบบาทนั่นเองเนาะ
ค่ะ
ส่งฟรีให้ด้วยนะคะ
ส่งฟรีค่ะอันนี้
ไม่กี่กระถางจะพี่จันดำ
จันดำตอนนี้มีมีหนึ่งกระถางค่ะเดี๋ยวก็มีเข้ามาอีกค่ะ
อ๋อเหลืออยู่หนึ่ง อ๋อจ้ะหนึ่งกระถางนะคะ
อันนี้เขาเรียกเต่าเกียรติ เสน่ห์จันเต่าเกียรติ
เสน่ห์จันเต่าเกียรติ
ใช่ค่ะ
ชื่อ <laughs> ชื่อแปลกเนาะ
แปลก
<laughs> ชื่อแปลกมากเลยนี่เนาะลักษณะใบเขา
เต่าเกียรติ
อย่างนี้นะคะเสน่ห์จันเต่าเกียรติ
ใบเขาแบบ
นี่ดูลำต้นเขานะคะทุกคน และดูใบเขานะคะเท่าไหร่คะนี่
ลำต้นอวบใหญ่ สองร้อยเก้าสิบค่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะฟอร์มใหญ่ด้วย
ต้นใหญ่อยู่นะคะต้นสูง ต้นสูงนะ
อืม อืม มีอยู่หนึ่งกระถางเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เต่าเกียรติ
มีหนึ่งกระถาง อันนี้ก็
อืม
อันนี้จันจันเงินค่ะ
อันนี้จันอะไรคะ จันเงินนะคะ อืมใบเขาจะเลื่อมเลื่อมอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
นี่ฟอร์มกอกออย่างนี้เลยโอ้ดูนะคะใกล้ๆ
ฟอร์มกอมาเลยค่ะ
คือหลายต้นมากเลยนะคะนี่กอนี้
ค่ะตอนนี้ราคาเริ่มขยับแล้วค่ะ
อ๋อจ้ะ
เพราะว่าต่างชาติเขามารับด้วย
อ๋อจันจันเนี่ยเหรอคะจันเงินนี่นะ
ใช่ ต่างชาติเขามากว้านซื้ออยู่
อ๋อ เขามาตีตลาดใช่ไหมคะช่วงนี้
ราคาใช่ค่ะ ไม้เริ่มราคาแพงแล้ว
อืมจ้ะใครเก็บได้ช่วงนี้ก็เนาะเก็บเลยใช่ไหมคะ
เก็บเลยรีบเก็บเลยใช่ค่ะ
นี่เท่าไหร่คะ
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่เลย
มีกระถางเดียวค่ะ
ฟอร์มใหญ่ๆอย่างนี้
มีกระถางเดียว
เหลือกระถางเดียวเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อจ้ะ จันเงินนะคะ มีกระถางเดียว
นี่ อันนี้ก็จะเป็นจันขาวค่ะ
จันขาวนะคะ นี่เลย ลักษณะใบน้องอย่างนี้
การเขาจะสวยแล้วก็ใบเขาจะสวย
อืมเขาจะโชว์ใบอย่างนี้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
จันขาวนะคะ ทุกคน เท่าไหร่คะจันขาว
สามร้อยหกสิบค่ะ
สามร้อยหกสิบบาทนะพี่เนาะรวมส่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จันขาว มีอยู่หนึ่งแล้วพี่เนาะ
ก็มี ค่ะ มีอยู่สาม
อ๋อมีอยู่สามกระถาง
อยู่ข้างหลัง ข้างหลังอีกสอง
อืมจ้ะ
แล้วก็จันทอง
นี่ แล้วก็จะเป็น จันอะไรเอ่ย
จันทองค่ะ
อืมจันทองนะคะนี่เลย
จันทองมีอยู่กระถางเดียว
มีอยู่กระถางเดียวนะคะ จันทอง
ฟอร์มกอฟอร์มใหญ่มากเลยค่ะ
ฟอร์มสวยมากนะคะทุกคน เท่าไหร่คะพี่จัน
อันนี้สามร้อยแปดสิบค่ะ
สามร้อยแปดสิบบาทนะคะ เนี่ย คุ้มมากเลยนะคะ จันทอง คือแบบเขามีแบบเยอะมาก
ค่ะ
ในหนึ่งกระถางเนาะพี่เนาะ
กระถางเป็นกอเลยค่ะ
อืม
ฟอร์มกอ
ฟอร์มกอนะคะ
นี่ค่ะ
มีอยู่หนึ่งกระถางนะคะ นี่เลย สามร้อยหกสิบบาทนะพี่เนาะ
สามร้อยแปดสิบค่ะ
อ๋อสามร้อยแปดสิบบาท <laughs> รวมส่งนะคะนี่เลย
สามร้อยแปดสิบ ค่ะ
ไปดูต่ออ่ะ
แล้วก็จะเป็น ไม้มงคลค่ะ
ไม้มงคลเนาะโอเค อ่ะตอนนี้เลยค่ะ
อันนี้ต่อด้วยไม้มงคล อันนี้ เดหลีจักรพรรดิ
เดหลีจักรพรรดิด่างมิ้นอ๋อ
ด่างมิ้นค่ะ
นี่เนาะความด่างของเขา ถึงเขาเรียกว่าด่างมิ้นเนาะพี่เนาะ
ด่างสวยใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ห้าร้อยยี่สิบค่ะรวมส่ง
ห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะ นี่เลย
ส่งฟรีค่ะ
เดหลีจักรพรรดิด่างมิ้นนะคะ
จะเขาจะต่างกันทำมีสามแบบ
อ๋อจ้ะ
อันนี้เดหลีโดมิโน
เดหลีโดมิโนอืม
ใบเขาจะ
อันนี้ใบเขาจะ
หยักหยัก
เรียวๆหยักๆเนาะ
ใช่
อ๋อจ้ะพี่
เหมือนหนังคางคกเลยค่ะ
แล้วเขาจะเป็นแบบกอกอนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ออกกอกอสวยมาก
อืม เป็นเดหลีเหมือนกันแต่คนละแบบกันเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่เท่าไหร่จ้ะพี่
อันนี้สี่ร้อยเจ็ดสิบค่ะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ นี่เลย อันนี้เขา
เดลีโดมิโนค่ะ
เดหลีโดมิโนเนาะนี่เผื่อใคร อยากได้เนาะบอกชื่อไม่ถูกนะคะ
แต่ใครอยากได้ ค่ะบอกชื่อถูกแคปแคปหน้าจอก็ได้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเดลี
อันนี้ก็เดลีด่างธรรมดาค่ะ
อ๋อจ้ะนี่ก็เดลีนะคะจะเป็น
ค่ะ
เดลีด่างเหมือนกัน
ดอกเริ่มมาแล้วค่ะ
อืม อ๋อไหนคะ มีดอกแล้วนี่
ต้นเขาจะไม่ใหญ่เหมือนเหมือนเดลีจักรพรรดิ
อ๋อจ้ะ เขาจะใบเขาจะยาวๆเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะยาวๆเตี้ย
อืม ฟอร์มกอเหมือนกันนะคะนี่
ๆใช่ค่ะ อันนี้ฟองโก
เท่าไหร่คะพี่อันนี้
สองร้อยค่ะ
สองร้อยถ้วน
ค่ะ
อืม
สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทถ้วนนะคะ มีอย่างละหนึ่งใช่ไหมคะพี่
อ่าอันนี้มีสองค่ะ
อ๋อจ้ะ
แช่น้ำไว้
จ้ะ ต่อไปเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเมลค่ะ
มิว
เงินไหล
เงินไหล
เมลคอนเฟตติค่ะ
อ๋อจ้ะ มิวคอนเฟตติ
ใช่
หรือเงินไหล
นี่
ด่างชมพูไหมคะ
ใช่ค่ะ ด่างชมพูอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนี่เลยนะคะ ดูความสวยของน้องนะคะ ทุกคน เขาจะนี่ มีอยู่สองกระถางใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะสามอันนี้มีสองกระถาง
อืม ราคาเท่าไหร่คะ
สามสิบห้าบาทค่ะแต่มีค่าส่งค่ะ
โอ้ย อ๋อ อันนี้คือจะสามสิบห้าบาทเนาะ
มีค่าส่งค่ะค่ะ
แต่มีค่าส่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม ส่งต่อกระถางเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ส่งทั้งกระถาง
อืม อันนี้ ดี เอ้ย เงินไหล เงินไหลด่างนะคะ
ใช่ค่ะ เมลคอนเฟตติ
ด่าง มีสองกระถาง แต่ตัวนี้จะมีค่าส่งนะคะทุกคนกระถางละสามสิบห้าบาท
ค่ะ สามสิบห้าบาท
เนาะแม่ค้าจะขอค่าส่งด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ด่างขาว
อืม ตัวนี้ด่างขาว
มันก็จะเป็นด่างขาว
จ้ะ
อันนี้ก็สามสิบห้าบาทเหมือนกัน
สามสิบห้าบาทเหมือนกันนะคะนี่ กระถางละสามสิบห้าบาทนะคะ แต่ว่ามีค่าส่งนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวทักมาคุยกับแม่ค้าได้เลยนะคะ
ค่ะ
ใครที่อยากได้แบบนี้เนาะ
ใช่
ว่ากี่กระถางก็ บอกแม่ค้าได้เลย
ค่ะ
<laughs> นี่ อันนี้อะไรจ๊ะพี่
อันนี้อีพี่ด่างขาว
อิพิด่างขาวนะคะ นี่ กี่บาทจ้ะนี่
อันนี้อันนี้เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาท มีค่าส่งเหมือนกันเนาะ
มีค่าส่งค่ะ
อ๋อ โอเค นี่นะคะ มีพี่ด่างมีกี่ต้นจ้ะพี่
มีต้นเดียวค่ะ
อ๋อมีต้นเดียวนะคะ อีพีนะคะถ้าใครจะเอาเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็อีพีมาเบิล
นี่เลย อ๋อ อันนี้เป็นมาเบิล
อีพีมาเบิล
อีพีมาเบิลนะคะ นี่เลย
สวย
กี่บาทคะนี่
อันนี้เก้าสิบค่ะ
เก้าสิบบาทนะคะ มีค่าส่งนะคะ นี่เลย
ใช่ค่ะ
อีพีมาเบิล
มีค่าส่ง อีพีมาเบิลมีสองกระถาง
อ๋อ อีพีจะมีอยู่สอง
อันนี้อันนี้อันเล็กหน่อยก็เจ็ดสิบบาท
นี่มีอันเก้าสิบกับ
แต่สีเขาจะสวยกว่าอันนั้น
เจ็ดสิบเนาะอ๋อ
ใช่
จ้ะ นี่ใบเขาจะใหญ่กว่าเนาะพี่เนาะกระถางนี้
ใช่ อันนี้เล็กแต่ว่าใบสวยกว่า อันนี้
อืม
ยาวแต่ว่าใบ
จ้ะ นี่หรือใครจะเหมาทั้งสองกระถางนี้ก็ได้นะพี่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่ามีค่าส่งนะคะ
ค่ะ
อืม
ถ้ามียอดแล้วก็ประหยัดค่าส่ง
อืมจ้ะ
แล้วก็อันนี้หน้าหน้าทองค่ะ
หน้าหน้าทองนะคะ นี่เลย ดูใบเขียวๆลายๆอย่างนี้นะคะ เท่าไหร่คะหน้าหน้าทอง
อันนี้เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาทนะคะหน้าหน้าทอง
ค่ะ
มีอยู่หนึ่งแล้วพี่เนาะ มีกระถางเดียว
มีอยู่ข้างหลังบ้านด้วยทักมาก็ได้ค่ะ
อ๋อมีมีมีจำนวนอยู่
ค่ะ
เลือกได้นะคะ
แล้วก็อันนี้พลูพลูด่าง
อืม พลูด่างนี่ ขึ้นเสาให้แล้วเนาะนี่เลย
ใช่ค่ะเต็มเสาแล้วค่ะ
ส่งทั้งแบบนี้เลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ส่งทั้งอย่างนี้เลย
อืม อะไรคะพี่
อันนี้สามร้อยหกสิบค่ะ
สามร้อยหกสิบบาทนะคะ เขาสวยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เขามีความแปลกของเขาเนี่ย
ใช่ค่ะ
เขาจะเขียวอ่อนตรงกลาง <laughs> แปลกดีเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะมีกี่กระถางจ้ะพี่
สีต อันนี้มีกระถางเดียวค่ะ
อ๋อมีกระถางเดียวนะคะนี่ถ้าใครอยากได้เนาะ
ก็มีอีกอีกกระถางแต่ว่ายังไม่ขึ้นเสา
อืม
ก็ทักมาถามได้
จ้ะ มีอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้พลูแอปเปิลค่ะ
พลูแอปเปิลนะคะอืม
ลายเขาจะสวย
ลายก็สวยมาก
อันนี้เขา
เขาก็พร้อมอ๋อขึ้นเสาได้เลยเนาะพี่เนาะ
พร้อมเลื้อยมากเลย ขึ้นเสาได้เลย
จ้ะกระถางเท่าไหร่คะนี่
แต่ก็ขดขดออก ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทนะคะ จะมีค่าส่งนะคะนี่เลย
ค่ะ มีค่าส่ง
อืมมีกี่กระถางจ้ะพี่
มีกระถางเดียวค่ะ
มีกระถางเดียวแล้ว
แล้วก็อันนี้กุหลาบหิน
ต่อไป กุหลาบหินอืม ใบเขาจะหยักๆนะพี่
ใช่ค่ะ
สวยนะคะ
บางต้นก็จะออกชมพู บางต้นก็จะเขียว
อ๋อเขาจะออกแบบเหลือง
ทองเหลือง ใช่ บางอันก็มีเป็นแถบชมพูชมพู
อืม มีชมพูกับเหลืองเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
กระถางละเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบค่ะ
เจ็ดสิบบาทนะคะนี่เลย กุหลาบด่างหิน
เจ็ดสิบบาท
มีอยู่สองใช่ไหมคะสองกระถาง
มีมีมีจำนวนอยู่ค่ะ
อ๋อมีจำนวนนะคะ
อยู่ข้างหลัง
ขอรูปภาพเพิ่มเติมได
ได้ค่ะ
้ อืมอะไรคะใบ
แล้วก็อันนี้
น่ารักมาก
ลืมชื่อไปเลยเนาะ
นึกต้นว่าลืมชื่อ
ก็ซิล่าก็ซิล่าใช่หอเงินหอทองหรือ
อ๋อกอซิลล่า อ๋อ
อีกชื่อหนึ่งก็เรียกก็ซิล่า
แต่เขาชื่อไทยเขาจะเป็นหอเงินหอทองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อดูดูใบเขาจะห่อห่อเนาะนี่
ก็จะเป็นกอ
อืมจ้ะ
แล้วก็มีความด่างด้วยค่ะ
น่ารักมากเลยนี่ใครที่ยังไม่มีเนาะไม้มงคลนะคะน่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซื้อสะสมไว้เนาะพี่
สะสมได้
เท่าไหร่คะกระถางนี้
สองร้อยสี่สิบ อันนี้ส่งฟรีค่ะ
สองร้อยสี่สิบบาทนะคะส่งฟรีนะคะ
ส่งฟรีค่ะ
นี่นะคะอันไหนที่เราส่งฟรีเราก็จะบอกไปเลยในคลิปนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีค่าส่งก็จะบอกไป
อันนี้ มีห้ากระถางค่ะ
อ๋อมีอยู่ห้ากระถางนะคะนี่
มีห้ากระถาง ใช่ค่ะ
นี่เนาะ
ใส่เท่ากันเลยค่ะ
นี่ จ้ะ โอเค
แล้วก็อันนี้เขาเรียกจังด่างค่ะ
จาง
จัง
จัง <laughs> จังด่างอ๋อมันเป็น
จังด่าง คล้ายๆปาล์มอะค่ะ แต่เขาจะด่างสวย
อ๋อค่ะมันจะโตกว่านี้ไหมคะ
เขาจะมีความด่าง โตกว่านี้ค่ะ
หรือว่าจะแคระ
ไม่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 แคระเขาโตขึ้นเรื่อยๆ
ไม่แคระเนาะ
แต่ก็จะช้าหน่อย
อ๋อจ้ะ
ถ้าต้นโตก็จะสวย
เขาเป็นไม้แบบร่มไหมคะหรือแดดชอบแบบไหน
ร่มรำไรได้ค่ะ
อืมจ้ะ แปลกเนาะพี่เนาะต้นแปลกดีนะ
เดี๋ยวได้ค่ะ ค่ะ
จังด่างชื่อก็น่ารักนะคะ
จังด่าง
ราคาเลยค่ะพี่
สามร้อยหกสิบค่ะ
จังด่าง สามร้อยหกสิบบาทอ๋อมีสองกระถางนะคะ
มีสองกระถางนะคะ ได้มาสอง
นี่ อืมจ้ะ อันนี้ส่งฟรีไหมคะจังด่าง
ใช่ค่ะอันนี้ส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีนะคะมีสองกระถางเนาะ มาเลือกได้เลยนะคะ
เลือกได้ค่ะ
อันนี้ค่ะต่อไป
อันนี้ อันนี้รับทรัพย์ค่ะ
รับทรัพย์ ชื่อรับทรัพย์นะคะ
รับทรัพย์
รับทรัพย์เก่ง
แบบนี้นะคะ
เอามีสองกระถาง
เป็นเป็นอโกลนิมาค่ะตระกูลอโกลนิมาก็จะมีสองกระถาง
อ๋อเขาจะอยู่อโกเนาะกลุ่มอโก
ใช่
เป็นไม้มงคลไม้ประดับนี่ เท่าไหร่คะราคา
สองร้อยเจ็ดสิบรวมส่งค่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งแล้วนะคะนี่เลย รับทรัพย์นะคะ
ค่ะ
เหลืออยู่สองกระถาง
มีสองกระถางค่ะเหลืออยู่สองกระถาง
อืม นี่อะไรคะนี่
แล้วก็อันนี้
น่ารักมากดูใบเขาเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้วาสนาเงินหมุนมา
อ๋อวาสนาเงินหมุนนะคะ
ใช่
นี่ดูเขาจะแบบหมุนหมุนเนาะใบเขา
ใช่ค่ะ
เขาจะแบบ
ทุกทีจะได้มามีแต่ต้นเตี้ยๆขนาดเท่ายอดเนี่ยอันนี้มาแบบสูงๆเป็นตอเลย
อ๋อ นี่ดูเขาโชว์โชว์
เป็นตอเลยค่ะใช่อันนี้ไม้ตอ
ลำต้นเขาเนาะพี่เนาะ อืมไม้ตอนะคะ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่คะ
ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะพร้อมกระถางขาวนี่เลยเนาะพี่เนาะ
ส่ง ใช่ค่ะส่งทางกระถาง
นี่นะคะส่งฟรีเนาะพี่
ส่งฟรีค่ะ
มีอยู่หนึ่งกระถางนะคะอืมจ้ะ
มีอยู่หนึ่งกระถาง
เหลืออยู่หนึ่งนะคะ
แล้วก็อันนี้มรดกโลก
อ๋อมรดกโลกนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ดูนะคะนี่โอ้มีน้องมาใหม่แล้ว
สองสี่ห้าหก
กับ
ห้าใบหนึ่งหลอดแล้วก็จะมีน้องใหม่มา
อ๋อ มีน้องขึ้นมาอีกหนึ่ง ห้าใบหนึ่งหลอดนะคะนี่เลย
แล้วก็มี
มีอีกหนึ่งหน่อ
มีหนึ่งหน่อ ใช่ค่ะ
<laughs> นี่เลยค่ะมรมรดกโลก
มรดกโลก
ราคาเลยค่ะพี่
ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่มรดกโลก
ส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีมีอยู่หนึ่งกระถางนะคะ
ส่งฟรีมีหนึ่งกระถางนะคะ
เหลือนี่แล้วใครเร็วก็ได้ก่อนนะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้พลับลึงด่างค่ะ
โอเค พลับพลึงด่างนะคะทุกคน นี่เลยเนาะ
จะด่างสวย
ใบเขาสวยมาก
ต้นใหญ่อยู่นะคะเนี่ย
แต่เขาก็จะใหญ่กว่าอีนี้อีกเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะมีต้นใหญ่
เราลงดินได้อยู่เนาะพี่เนาะ
นี่ค่ะ ได้ค่ะ
อืม นี่นะคะความสวยของน้องค่ะราคากี่บาทจ๊ะ
ร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเนาะพี่เนาะมีกี่มีจำนวนไหมคะ
ค่ะ เอ่อตอนนี้มีอยู่สามค่ะ
อ๋อมีอยู่สามกระถางนะคะนี่
มีสามกระถางใช่ค่ะ
มาดูได้เลยนะคะ
ยังไม่ได้ไม่ได้แยกมีเยอะอยู่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ก็วาสนาราชินีทองค่ะ
วาสนาราชินีทองนี่นะคะอืมมีใบของน้องนะคะ
ค่ะ
ดูใกล้ๆเลย
อันนี้คมด่างลายสวย
ความสวยของเขาเป็นกอ เป็นแบบกอกอเลยนะพี่เนาะใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เป็นเดียวเดียวค่ะ
อ๋อเป็นต้นต้นหนึ่งเนาะอ๋อ
เดียวเดียวค่ะแต่ต้นก็จะสูงไปเรื่อย
จ้ะ เท่าไหร่คะอันนี้
ๆสองร้อยแปดสิบค่ะส่งฟรี
สองร้อยแปดสิบบาทนะคะส่งฟรีค่ะ
ใช่ค่ะ
น่าจะมีอยู่หนึ่งกระถาง
มีอยู่สองกระถางค่ะ
อ๋อมีสองเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
มีให้เลือกอยู่
แล้วก็ อันนี้วาสนาดาราราย
วาสนาดารารายนะคะนี่เลย
อันนี้เหลือกระถางสุดท้ายแล้วค่ะ
อ๋อมีกระถางสุดท้าย
ตอนนี้หาไม่ได้แล้ว
จากสำหรับวาสนาดารารายเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วดูเขาแบบใบอ่อนก็มาเขาจะแบบหมุนๆสวยเนาะพี่เนาะลายเขา
สวย ลายเขาสวย
จ้ะ
เหมือนสามมิติเลยค่ะ
ใช่เลยดูนะคะอันนี้ให้ดูใกล้ๆดู ดูแล้วตาลายนิดหนึ่ง <laughs> อันนี้เท่าไหร่คะพี่
อันนี้เก้าร้อยค่ะส่งฟรีค่ะ
เก้าร้อยบาทส่งฟรีนะคะนี่เลยกระถาง
กระถางสุดท้ายนะคะนี่
กระถางใหญ่ๆแล้วก็เหลืออันกระถางเดียวแล้วนะคะนี่เลย
สุดท้ายแล้วเพราะ หาไม่ได้แล้วด้วยค่ะ
วาสนาดารารายนะคะ
ค่ะ
ความสวยของน้อง เก้าร้อย
เก้าร้อยส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีด้วยนะคะโอเคต่อไปค่ะ
ค่ะ
นี่อันนี้
อันนี้ก็เป็นทองอำพันค่ะ
ทองอัมพันธ์อืม ดูโอ้เขาจะแบบ
ทองอำพัน
เป็นสีทองทองเนอะพี่เนาะ
บางคนเขาเรียกนาคราช
อ๋อหรือนาคราชใช่ไหมคะอ๋อชื่อเขาคือ
ใช่ค่ะ ตระกูลเดียวกันค่ะนาคราชใช่ค่ะ
อันเดียวกันอืม ทองอัมพันธ์นะคะ
ก็จะมี กิ่งก้านออกแล้ว
อ๋อนี่ดูนะคะของน้อง เท่าไหร่คะพี่
อันนี้ห้าร้อยรวมส่งค่ะ
ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะนี่เลยต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีจำนวนไหมคะ
มีอยู่สี่ห้ากระถางค่ะ
อ๋อมีอยู่สี่ห้ากระถางเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูทางนี้นิดนึง
ใช่ค่ะ
นี่เนาะ
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
จ้ะ ก็
อันนั้นกระถางใหญ่ก็เอาอยู่
ขอรูปถ้ารูปภาพเพิ่มเติมได้หรือเลือก
ได้ค่ะ
เพิ่มเติมได้นะพี่เนาะ <laughs> ร้อนมากเนาะอากาศช่วงนี้นะคะ
ร้อนมาก ก็ก็จะเป็นแค่นี้แหละอันที่
อืมก็จะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ไม้ไอ เสน่ห์จันทร์เนาะพี่เนาะ
เสน่ห์จันทร์แล้วก็ไม้มงคลค่ะ
แล้วก็ไม้มงคลนะคะสำหรับใครที่ชอบเสน่ห์จันทร์ไม้มงคล
ค่ะ ก็ทักมาถามได้ค่ะ
ร้านเอ้ยสวนมีสุขเนาะ จ้ะ
ได้ค่ะ
สำหรับอันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์กับไม้มงคล
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกคลิปหน้านะคะจะเป็น เอ่อ
กุศลก็ได้อะไร
โกศลเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราฝากตรงนี้ไว้นิดนึงแล้วกัน เออใคร
ค่ะถ้าสนใจตัวไหนก็แคปหน้าจอแล้วก็ทักมาถามได้นะคะ
จ้าที่สวนมีสุขเนาะหรือจะมาที่ร้านก็ได้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่ออีกคลิปหน้า